การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ค่ะ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเกิดจากความสงสัยของมนุษย์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว มนุษย์จึงพยายามหาคำตอบด้วยการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทำได้อย่างไร ถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการอ่านเรื่องกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านเรื่องกันเลยค่ะ บ้านของเด็กคนหนึ่งเลี้ยงไก่ เขาสังเกตว่าแม่จะให้อาหารสามชนิดให้ไก่กิน ได้แก่ข้าวเปลือก รำข้าว และหนอนแมลงวัน เขาสงสัยว่าไก่ชอบกินอาหารชนิดใดมากที่สุด เขาตั้งสมมุติฐาน หรือคิดหาคำตอบล่วงหน้าว่า ไก่ชอบกินข้าวเปลือกมากที่สุด เพราะเคยเห็นคนส่วนใหญ่เลี้ยงไก่ด้วยข้าวเปลือก จากสมมุติฐาน เขาจึงทดลองเลี้ยงไก่ โดยกำหนดชนิดของอาหารในการทดลอง ได้แก่ข้าวเปลือก รำข้าว และหนอนแมลงวัน ซึ่งเป็นตัวแปรต้น หรือสิ่งที่จัดให้ต่างกัน แล้วกำหนดตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ หรือสิ่งที่จัดให้เหมือนกัน โดยให้อาหารแต่ละชนิดกับไก่กินเท่าๆกัน และเวลาที่ใช้กินอาหารเท่ากันทุกวัน แล้วติดตามดูว่าในแต่ละวันไก่กินอะไรมากที่สุด ซึ่งจัดเป็นตัวแปรตาม อันเป็นผลมาจากตัวแปรต้น เขาหาปริมาณอาหารที่ไก่กิน โดยเปรียบเทียบอาหารที่ให้กับปริมาณอาหารที่เหลือ ซึ่งบันทึกไว้ทุกวัน เมื่อครบเจ็ดวัน พบว่าไก่จะกินหนอนแมลงวันมากที่สุด เพราะจะเหลือหนอนแมลงวันน้อยที่สุดในทุกวัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมุติฐานที่ตั้งไว้ เขาไม่แน่ใจว่าการทดลองของตนเองจะเชื่อถือได้หรือไม่ จึงไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอาหารของไก่ จากแหล่งเรียนรู้ที่เชื่อถือได้ ในที่สุด เขาได้ค้นพบคำตอบเช่นเดียวกัน ว่าหนอนแมลงวันเป็นอาหารที่เกษตรกรนิยมใช้เลี้ยงไก่ เพราะไก่กินหนอนแมลงวันมากกว่าอาหารชนิดอื่น นอกจากนี้หนอนแมลงวันยังช่วยให้ไก่เจริญเติบโตได้ดี เขาได้นำความรู้จากการทดลองและการสืบค้นมานำเสนอต่อชั้นเรียนอย่างมีเหตุมีผล เขาภาคภูมิใจกับการค้นพบนี้มาก จึงได้นำเสนอความรู้นี้ผ่านสื่อสังคมหรือสื่อออนไลน์ให้ผู้อื่นได้รู้ด้วย จากเรื่องที่อ่านนะคะ สิ่งที่เด็กคนนี้ทำเพื่อหาคำตอบของคำถามที่สงสัย เป็นการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีลักษณะสำคัญต่างๆ ดังแผนภาพนี้ค่ะ เด็กในเรื่องนี้ได้มีส่วนร่วมในการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ จากการสังเกตการให้อาหารไก่ของแม่ เด็กคนนี้จึงเกิดคำถามว่าไก่ชอบกินอาหารชนิดใดมากที่สุด จากนั้นเขาจึงทำการรวบรวมข้อมูล หรือหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยใช้การทดลองซึ่งมีการตั้งสมมุติฐาน หรือการคิดคำตอบล่วงหน้า โดยมีคำอธิบายประกอบ และให้เห็นความสัมพันธ์ของตัวแปรต้น และตัวแปรตามในสมมุติฐานนั้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการกำหนดตัวแปรต่างๆ ได้แก่ตัวแปรต้น ซึ่งก็คือสิ่งที่จัดให้ต่างกันในการทดลอง ตัวแปรตาม คือผลจากตัวแปรต้น และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ ก็คือสิ่งที่จัดให้เหมือนกันในการทดลองค่ะ จากการทดลองของเด็กคนนี้ ก็ทำให้ทราบว่าไก่ชอบกินหนอนแมลงวันมากที่สุด เพราะในทุกๆวันจะเหลือหนอนแมลงวันน้อยที่สุด และนี่ก็คือการอธิบายสิ่งที่สงสัยด้วยข้อมูลหรือหลักฐานอย่างมีเหตุมีผลค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เด็กคนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าการทดลองของตนเองเชื่อถือได้หรือไม่ จึงไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอาหารของไก่ จากแหล่งเรียนรู้ที่เชื่อถือได้ ซึ่งก็เป็นการเชื่อมโยงการอธิบายของตนเอง หรือเปรียบเทียบสิ่งที่ค้นพบกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือหรือเป็นที่ยอมรับค่ะ และเมื่อเด็กคนนี้มั่นใจแล้วว่าผลการทดลองของเขาน่าเชื่อถือ เขาจึงได้นำเสนอสิ่งที่ค้นพบต่อชั้นเรียน และสื่อออนไลน์ ซึ่งนี่ก็เป็นการสื่อสารสิ่งที่ค้นพบ และให้เหตุผลเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ ซึ่งการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ลักษณะด้วยกันค่ะ ซึ่งลักษณะสำคัญของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างแรกนั่นก็คือ การตั้งคำถามในสิ่งที่สงสัย จากนั้นจึงรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากเรื่องที่อ่านกันไปนี้นะคะ ได้ใช้วิธีการทดลอง โดยการทดลองนั้นต้องมีการตั้งสมมุติฐาน หรือการคิดคำตอบล่วงหน้าที่มีเหตุผลประกอบ จากนั้นก็กำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ด้วยค่ะ เมื่อได้ผลการทดลองแล้ว ลักษณะสำคัญของการสืบเสาะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การอธิบายสิ่งที่ค้นพบด้วยข้อมูลจากการทดลองค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำคำอธิบายไปเชื่อมโยงกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ และสุดท้ายก็คือ การสื่อสารสิ่งที่ค้นพบ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจด้วยนะคะ ค่ะ นักเรียนคงจะสามารถใช้การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไปหาคำตอบในสิ่งที่สงสัยได้แล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับคุณครู โดยใช้การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ นั่นก็คือกิจกรรมถั่วเต้นระบำได้อย่างไร แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นนะคะ เรามาดูทำเป็นคิดเป็นกันก่อนนะคะ ค่ะ ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ในการตอบคำถามที่สงสัยได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีเมล็ดถั่วเขียว เมล็ดถั่วเขียวต้ม น้ำโซดา น้ำอัดลมใสไม่มีสี น้ำเปล่า เมล็ดพืชชนิดอื่นๆ เช่น เมล็ดงาดำ น้ำเกลือ และแก้วใสค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ เพื่อไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามรายการสิ่งที่ต้องใช้ เพื่อมาทำกิจกรรมนี้ด้วยกันค่ะ นักเรียนคงเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่สามารถเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามรายการที่ต้องใช้ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมนั้น เรามาอ่านหัวข้อทำอย่างไรในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองกันก่อนนะคะ ทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง เติมน้ำโซดาในแก้วใสดังรูป แล้วใส่เมล็ดถั่วเขียว ห้าถึงสิบ เมล็ดลงไปในแก้ว สังเกตและบันทึกผล จากนั้นอภิปรายสิ่งที่สังเกตพบ ข้อที่สอง สังเกตวัสดุอุปกรณ์ที่ครูเตรียมไว้ ตามรายการในสิ่งที่ต้องใช้ ตั้งคำถามที่สงสัย เพื่อจะนำไปทดลองหาคำตอบ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่กำหนด ร่วมกันอภิปรายเลือกคำถามที่จะนำไปทดลอง และบันทึกผล ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมในข้อที่หนึ่งกันนะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตเมล็ดถั่วเขียวในน้ำโซดาให้ดีนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนก็คงจะสังเกตเห็นแล้วว่า เมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นและจมลงอย่างรวดเร็วในน้ำโซดานะคะ ต่อไปคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนตั้งคำถาม เพื่อที่จะนำไปทดลองหาคำตอบ จากวัสดุอุปกรณ์ที่มี เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดคำถามนะคะ มาดูตัวอย่างคำถามของคุณครูกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง เมล็ดถั่วเขียวต้มจะเต้นระบำในน้ำโซดาได้หรือไม่ คำถามข้อที่สอง ของเหลวชนิดใดที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด และคำถามข้อที่สามนะคะ เมล็ดพืชชนิดใดจะเต้นระบำในน้ำโซดาได้ดีที่สุด คำถามของครูเหมือนกับคำถามที่นักเรียนคิดไว้บ้างไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละคำถามก็จะมีวิธีการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งคำถามแรกเราก็จะสามารถหาคำตอบได้จากการสังเกตค่ะ ส่วนคำถามข้อที่สองและข้อที่สามนะคะ เราก็จะสามารถหาคำตอบได้จากการทดลองค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเลือกเพียงหนึ่งคำถามเท่านั้น ที่จะมาทำการทดลองไปด้วยกันค่ะ ซึ่งคำถามที่ครูเลือกนะคะ ก็คือข้อที่สอง ของเหลวชนิดใดที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราเลือกคำถามแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านทำอย่างไรในข้อที่สามและข้อที่สี่กันก่อนนะคะ ทำอย่างไร ข้อที่สาม ร่วมกันตั้งสมมุติฐาน กำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ออกแบบการทดลอง และเขียนแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลอง ข้อที่สี่ ทดลองตามที่ออกแบบไว้ สังเกตและบันทึกผล ต่อไปเราต้องตั้งสมมุติฐานและกำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งในการทดลองนี้ ครูก็จะตั้งสมมุติฐานว่า เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำอัดลมได้ดีที่สุด เพราะน้ำอัดลมมีฟองเหมือนกับน้ำโซดา ซึ่งฟองจะทำให้เมล็ดถั่วเขียวเคลื่อนที่ได้ค่ะ และสมมุติฐานนี้ก็จะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้แก่ตัวแปรต้น ในการทดลองนี้ก็คือชนิดของของเหลว ตัวแปรตามในการทดลองนี้ก็คือการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียว และตัวแปรที่ต้องควบคุมในการทดลองนี้ก็คือปริมาณของของเหลว จำนวนเมล็ดถั่วเขียว ขนาดแก้ว และระยะเวลาที่สังเกตค่ะ ค่ะ เราก็ได้ตั้งสมมุติฐานและกำหนดตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาช่วยกันออกแบบการทดลอง และเขียนแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลองกันนะคะ และนี่คือตัวอย่างแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลองนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะวาดภาพประกอบขั้นตอน หรืออาจจะเขียนข้อความสั้นๆ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการทดลองด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองตามขั้นตอนที่เขียนไว้ในแผนภาพกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง ตวงของเหลวแต่ละชนิด แล้วบรรจุในแก้ว ในปริมาณที่เท่ากัน สอง หย่อนเมล็ดถั่วเขียวขนาดเท่ากันจำนวนห้าเมล็ด ลงในแก้วแต่ละใบ สาม สังเกตการเต้นระบำของเมล็ดถั่วในช่วงเวลาที่เท่ากันค่ะ ค่ะ จากการทดลองนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นเมล็ดถั่วเขียวในน้ำอัดลม มีการลอยขึ้นและจมลง บางเมล็ดก็ลอยอยู่ที่ผิวน้ำอัดลมสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยๆจมลง แล้วก็ลอยขึ้นไปใหม่ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวในน้ำเปล่าและน้ำเกลือ จมลงที่ก้นภาชนะ และไม่มีการเคลื่อนที่เลยค่ะ แสดงว่าถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุดในน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งก็ตรงกับสมมุติฐานที่เราได้ตั้งไว้นั่นเองค่ะ เราก็ได้ผลการทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราต้องทำอะไรนั้น ให้นักเรียนไปอ่านทำอย่างไรในข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดกันนะคะ ทำอย่างไร ข้อที่ห้า อภิปรายและสรุปผลการทดลองจากข้อมูลที่สังเกตได้ ข้อที่หก สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่ทดลองจากอินเทอร์เน็ต ผู้รู้ หนังสือที่เชื่อถือได้ เพื่อนำความรู้มาใช้ปรับคำอธิบายของตนเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น บันทึกผล ข้อที่เจ็ด นำเสนอความรู้ที่ได้จากการค้นพบ ในรูปแบบที่น่าสนใจ ค่ะ เราก็ได้อภิปรายและสรุปผลการทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทราบได้อย่างไรคะว่า ผลการทดลองของเราน่าเชื่อถือหรือไม่ เราก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ที่เชื่อถือได้ค่ะ และเรื่องที่นักเรียนจะไปสืบค้นข้อมูลนั้น ก็ขึ้นอยู่กับคำถามของการทดลองด้วยนะคะ ในการทดลองนี้นะคะ เราต้องไปสืบค้นข้อมูลว่า เพราะอะไรน้ำอัดลมจึงทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ และในน้ำอัดลมมีส่วนประกอบอะไร หรือจะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับฟองแก๊สที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ค่ะ เมื่อนักเรียนสืบค้นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเราก็ต้องนำเสนอสิ่งที่ค้นพบในรูปแบบที่น่าสนใจให้ผู้อื่นได้รู้ด้วยนะคะ ค่ะ และนักเรียนอย่าลืมทำบันทึกผลการทดลองในแบบบันทึกผลการทำกิจกรรม และอย่าลืมทำฉันรู้อะไร เพื่อเป็นการทบทวนนะคะว่านักเรียนได้เข้าใจกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมในการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ การรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้อง การอธิบายสิ่งที่สงสัยด้วยข้อมูลหรือหลักฐานอย่างมีเหตุผล การอธิบายเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ค้นพบกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการสื่อสารสิ่งที่ค้นพบและให้เหตุผลค่ะ ค่ะ นักเรียนคงสนุกสนานกับการทำกิจกรรมถั่วเต้นระบำได้อย่างไรกันแล้วนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนคนไหนยังมีคำถามอื่นๆที่สงสัยอยู่ ก็สามารถใช้ลักษณะการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาหาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองสงสัยได้นะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ